อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นที่จับตามองของทุกคนในสังคมนะ
ครับ
จ้ะ
คะ นั่นก็คือกรณีที่เจ้าหน้าที่สำนักงานอาหารและยาหรือว่าอย.นะคะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยได้รับการร้องเรียนนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ยี่ห้อหนึ่งที่โฆษณาเกินจริง ซึ่งมีการระบุว่าเมื่อรับประทานแล้วจะทำให้หน้าคุณเรียวกระชับ
อืม
ตึง
จะสามารถยับยั้งเชื้อโควิดที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ได้
จ้ะ
และสามารถลดค่ามะเร็งได้
อืม
ทุกคนบอกเอ้ยโอเคม
แล้วหมอไว้ไหนอะคุณหมอ <laughs> ก็ไม่ต้องมีหมอแล้วสิ
เออ
ไปฟังพี่กาละแมก่อน
ยังมีคนอีกเยอะมากมาย
ช่วยกันอนุโมทนาที่พวกเราเป็นพุทธมามกะ
ไม่ทราบในกรณีเรื่องนี้
อันนี้ผมชื่นชมครับชื่นชมท่านจริงๆครับด้วยใจจริงๆพยายามต่อท่านเพราะว่า
แล้วพอมันมีเรื่องราวเนี่ยโอ้โหคนหลังไมค์มาหาแม่เยอะมากเอ้ยพี่จะพูดอย่างนี้ได้หรือเปล่าได้บอกว่าโอ้โหตอนนี้ก็
ผมเห็นและเห็นถึงสิ่งที่สำคัญ
ต้องแบบศึกษาข้อกฎหมายกันให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในสังคมของเราที่เราจำเป็นต้องช่วยกันทำนุบำรุงช่วยกันปกป้องช่วยกันรักษา
ซึ่งในวันนี้ค่ะทำให้เราได้ หาทางออกแล้วก็หาระดมความคิดเห็นกันในหน่วยงานของราชการรวมทั้ง
สิ่งเหล่านี้ให้เป็นเสาหลักของบ้านเมืองของเรา
คณะกรรมาธิการสาธารณสุขด้วยนะคะ
สืบต่อไป ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ทำให้รู้ว่าโอเคเราต้องทำอะไรยังไงกันต่อไปเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเพราะว่า
หากพวกเราสามารถที่ร่วมมือกันทำได้นะครับก็กราบเรียนนะครับว่า ในส่วนของ
ในแง่ของรายละเอียดกฎหมายเนี่ย
พระนั้นนะครับที่จะ
มันค่อนข้างเยอะทีเดียวคือก่อนหน้านี้เนี่ย
ปลอดภัยหรือไม่อย่างไร
เราพูดตามตรงเลยว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่สามารถพูดในแง่ของความรู้สึกของตัวเองได้ว่า
ผมมีความเชื่อมั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทุกคน
เอ้ย ถ้ามีคนทักเราอย่างเงี้ยโอ๊ยวันนี้ช่วงนี้ทำไมสวยขึ้นเอาทำไม
ผมเชื่อมั่นว่าเกิน 99% ของบุคคลเหล่านี้
คุณตาสองชั้นทำไมคุณหน้าเรียวอะไรแบบนั้นนะเราคิดว่าเราสามารถพูดได้ตามความรู้สึกหรือประสบการณ์ตรงหรือประสบการณ์จริงของเรา
มีความต้องการสิ่งสงฆ์นั้นปลอดภัย ไม่มีอันตรายที่จะเกิดขึ้น คงมีคนเนี่ยเพียงแค่ไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไป
หรือว่าแม้กระทั่งการที่รีวิวประสบการณ์ตรงของลูกค้าว่าเขากินแล้วเขารู้สึกอะไรยังไงอันเนี้ยเราก็ไม่ทราบว่าเราพูดไม่ได้
ที่คิดร้าย คิดในสิ่งที่ไม่ควรที่จะเกิดเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไป
พอเราได้มาศึกษากฎหมาย
ที่ทำลายในสิ่งที่
ของทางที่อย.มีเราก็เลยเห็นเลยว่าโห
พวกเราเคารพนับถือเป็นเสาหลักของบ้านเมืองสร้างความมีสติ
มีอีกหลายเรื่องมากเลยนะที่เราไม่รู้ แต่ว่าในแง่ของตรงเนี้ยเรา
สร้างศีล
ไม่ทราบในแง่ข้อกฎหมายนี้แม้ว่ามันดีมากค่ะแล้วก็เพราะหลายคนไม่รู้
สร้างปัญญา ในวิสัยที่เราเป็นชาวพุทธ เหมือนกับท่าน
แล้วแม่ก็ภาวนาตัวเลยบอกว่าแม่ยินดีช่วยอย.
แต่สิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นสักไม่ถึง
ช่วยสคบทุกอย่าง
1% ในสิ่งที่
เพราะหนึ่งเรามีประสบการณ์มาละเราไม่อยากให้ใครโดนเหมือนเราอีก
เหมือนกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไร
หรือเราแน่นอนเราก็ไม่อยากทำผิดซ้ำอีกนะคะ
ใน ศาสนาก็ต้องมีมาร
สองก็คือว่าประชาชน
พวกนี้นะครับ
ผู้บริโภคโดยทั่วไปก็จะได้รู้ในข้อกฎหมายต่างๆนานาเหล่านี้
ถ้าเราเป็นเราชาวพุทธก็ ต่อไปก็ไม่สมควรที่จะมี
แม่ก็บอกว่ายินดีเลยถ้าให้เราจะเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าจะให้เราช่วยทำสื่อทำคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นเลย ผมคิดว่าชาวพุทธ 99% ไม่ว่าจะเป็นจะต้องเป็นตำรวจ
ก็คือ ไม่รู้ว่าการที่พูดตามสิ่งที่ลูกค้าเขามาบอกกับเราว่าเขากินแล้วเขาเกิดแบบนั้นเขาเห็นผลแบบนี้โดยเอาคำพูดนั้นยกมาถ่ายทอดต่อเนี่ยมันผิดไม่รู้ไม่มีเจตนา
หรือว่าพูดตามความรู้สึกตัวเองว่ากินแล้วเนี่ยหน้ายกกระชับตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยมันผิด
พี่ก็ไม่รู้
ก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเคอันนี้พูดไม่ได้แล้วต้องระวังแล้วก็
อืม
ถ้าฟังจากพี่แม่เมื่อกี้ก็คือยินดีที่จะจากนี้ไปกาละแมจะให้กาละแมทำอะไรกาละแมยินดีเลยที่จะช่วยเป็นกระบอกเสียงให้คนได้เข้าใจเพราะอาจจะมีหลายคนที่ยังเข้าใจไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยที่ไปสัมภาษณ์เพราะว่าพี่แม่เขาไปร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรที่รัฐสภาซึ่งที่นุ้ยบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการออกหมายเรียกแล้วแต่บังเอิญว่า
ครับ ครับ
ทางพี่กาละแมเนี่ยให้ทนายเจมส์เนี่ยได้บอกว่าขอเลื่อนคุณตำรวจไปก่อน
บคบ.
เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมาที่
สภา
กมธ.
ใช่
อืม
พูดยาวๆสิ
มากรรมาธิการสภาเรื่อง
อ๋อ
คณะ
สาธารณสุข
ขอบคุณนะ
สาธารณสุขผู้แทนราษฎรที่
อืม
ค่ะ
รัฐสภา
แล้วจากนี้ไปก็คือยังไง
ครับ ก็
เดี๋ยวจะสอบสวนกันต่อ
ถ้าตามข่าว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ในส่วน
เพราะว่าพี่แม่บอกว่าเขาจะต้องไอ้นี่เลยค่ะ ต้องหาคนที่เป็นผู้ใช้จริงที่บอกว่าใช้แล้วเนี่ยแล้วมีคำที่รู้สึกว่ามันเกินจริงอ่ะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเอาคนนั้นอะมายืนยัน
มาเป็นพยาน
ว่าเขารู้สึกยังไงว่ามันเปลี่ยนไปยังไง
ว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรออะไรอย่างนี้ใช่ใช่
ในรายละเอียด แล้วก็ต้องสืบสวนกันต่อไป
ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงอาจจะต้องแบบว่าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
อันนี้ก็
ตามขั้นตอน
น่าจะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตอนนี้ก็เท่าที่ดูนะฮะก็คือมีปคบ
ปคบก็คือ
ป้องกัน ตำรวจป้องกันปราบปราม
ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
แล้วก็มีอย.อาหารและ
อืม
องค์การอาหารและยา
ยา มีสบคสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
อืม
แล้วก็มีเนี่ยกรรมาธิการสภาชุดสาธารณสุขเนี่ยชุดนี้ที่ได้มีการเชิญผู้ประกอบการมาอธิบายมาเตือนมาให้ความร่วมมืออะไรต่างๆก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไป
นานแหละ
ค่ะ
ข่าวแหกโค้ง